สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งตะเว็น ไอ้เขาเอิ้นหยังพระจันทร์ หน่วยเซาอันเท่ากับตะเว็นเลยพี่น้อง เฮ้ยถึงเวลาพัก ก็ค่ำพอดีพี่น้องเอ้ย มืดแล้วค่ะนี่เริ่มมืดแล้ว สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีสุผู้สุคน พี่น้องป้องปายเอาจัก20 นาทีกับพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังนะ ขออนุญาตไลฟ์เนาะเสร็จเวียกเสร็จงาน บริหาร ครอบครัวนะคะ ส่ง ลูกๆเต้าๆ เรียบร้อยนะพี่น้องนะนี่มาเบิ่งอีเกิ่งอีเกิ่ง อีเกิงอีเกิงนะคะ ยามค่ำ3 ทุ่มกว่าพี่น้องเอ้ย ก็จะได้แล้วงานแล้วหยัง บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องมื้อหนึ่ง เอาจนปวดหัวก็มี <laughs> นั่งมุมสงบเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลานั่งมุมสงบ เฮ้ยกว่าสิได้นั่ง ค่ำพอดีพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ กินข้าวอิ่มแล้วค่ะบ่ได้กินข้าวเด้อมื้อนี้กิน แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เทวดา มาเปิดไฟในออฟฟิศ ยุงหลายค่ะพี่น้องข้างล่างก็เริ่มมียุงแล้วนะคะ ได้ขึ้นมานั่งระเบียงชั้นสองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะยายชิมขอบคุณหลายๆ เมื่อยเมื่อยค่ะร่มเย็นเด้อค่ะมื้อนี้ เห็นว่าจะมีฝนตก 50%นะคะ 50%อาจจะตกหรือไม่ตกหรือว่าจะตกลินๆประมาณเนี้ยค่ะ หัวตะแล้วค่ะ ไปส่งไส้กลางมา ขอบคุณหลายๆเด้อมาเลือบให้มื้อนี้เพิ่นคือบ่มีลมบน Pad Thai บ่ได้ไล่โดนแล้วนะคะบ้านหลังนี้ ขอบคุณนะคะยายชิมขอบคุณมากมายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ๊ะ หัวตะแล้ว ข่อยก็หัวแต่กินข้าวอิ่มแม่นบ่นี่ก็หัวแต่กินข้าวอันซื้อเอาค่ะเพราะว่าไปส่งไส้กลางแล้วมันบ่ได้มีเวลาอันเฮ็ดนะคะแต่มันก็มีอาหารนะคะ สำหรับพ่อบ้านเนาะอาหารเมื่อตอนกลางเว็นเนาะ กินบ่หมดค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ Pad Thai นะคะ เห็นบ่ยายชิมแต่เป็นหน่วยบักใหญ่หนึ่งแต่มันอยู่ไกลไกล ขัวจังใดสิได้นะคะ พู้นน่ะค่ะในเมือง Pad Thai ขับรถอ้อมทีปอ้อมแดนนะคะ ขึ้นภูเขาโอ้ย กว่าจะได้กลับ แล้วก็ มาแวะเอาเบอร์เกอร์คิงค่ะ เบอร์เกอร์คิง คนละชุด <laughs> คนละชุดกับไส้น้อยนะคะ เพราะว่าไปส่งไส้กลางเนาะ ไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่นางไปเอง นางไปนอนนำหมู่ค่ะนางก็ไปเอง ไส้ใหญ่เพิ่น20 ปีเพิ่นบ่ค่อยได้ยาก แต่ไส้กลางนี่เพิ่นยังสิยากแน่นะคะ เพิ่นเรื่องมาก <laughs> เพิ่นบ่ยอมซักผ้าอยู่อั่นหอเพิ่นนะคะเพิ่นจะเอากลับมาให้แม่ซัก เจ้าติขับรถแม่นค่ะ Pad Thai ขับรถค่ะ Pad Thai มีรถคันเก่าๆไว้ท่ารับส่งลูกแต่โดนแล้วค่ะตั้งแต่ Pad Thai มาอยู่ได้เดือนหนึ่งค่ะซื้อรถเก่าๆค่ะบ่ได้ซื้อรถคันใหม่เพราะว่าขูดอิหยังมันก็บ่เป็นตาเสียดาย <laughs> Pad Thai อั่น ขับรถตั้งแต่มาเหยียบอยู่นี่แล้วค่ะยายฉิมเพราะว่า มันมีลูกตั้ง3คนค่ะมันก็เลยต้องขับเองต้องพยายามเอาให้ได้ อันไปสอบใบขับขี่ก็โอ๊ยเขาบอกว่าก็บ่ได้ขับดีดอกแต่เขาก็ผ่านว่าซั่นว่าอันคนที่นั่งนำน่ะค่ะคนตรวจสอบอะขนส่งอะเนาะเพราะว่าอยู่นี่เวลาสอบอันขับแล้วนะคะเขาสิต้องมีคนนั่งนำ นั่งนำข้างๆเรานะคะเขาสิบอกให้เราไปเส้นทางหยังทางหยังจั่งซี้ค่ะเราก็ต้องส่องต้องเบิ่งอิหยังให้มันเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ขับทางด่วน45นาทีจริงๆมันจะ ขับแค่ คุณอาทักทายนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆแม่นเพิ่นชื่ออาบ่นี่ ยายฉิม มาเบิ่งเด้อค่ะตะเว็นหน่วยใหญ่ <laughs> ตะเว็นหน่วยใหญ่ยามค่ำอีเกิ้งพี่น้องพระจันทร์เต็มดวงนะคะเพิ่นว่ามันจะเป็นสีเลือดมันสีเลือดบ่ยายฉิม เบิ่งแหน่ เพราะว่าคนน้อยๆแต่กี้เพิ่นก็จะประมาณ9เดือนจะ10เดือนค่ะว่าไทยมาก็ต้องมีรถเข็นเนาะแล้วก็คนกลางนี่เพิ่นจะ เพิ่น7ปีอยู่ค่ะ7ปีกว่าแต่เพิ่นบ่ได้ภาษาเขาก็ให้นางอยู่อนุบาล2จั่งซี้ค่ะ แม่นค่ะ Pad Thai เรียนขับรถตั้งแต่10กว่าปี10ปีที่แล้วอะเว้าซะ10ปี10ปีเนาะประมาณ10ปีหน่อยๆนี่แหละค่ะตอนนั้นลงรถเลยนะคะ90นาทีนี่จ่ายให้เขาเลยนะคะ120 90นาทีพู้น Pad Thai ขับรถไปอันขับอยู่ในจังหวัดค่ะแถวพู้น ขอบคุณนะคะที่แวะเข้าลงมาทักทายเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะกดเลิฟให้นำแน่นะคะ ลงมาทักทายก็ได้ เรียนขับรถนี่มันแพงแพงนะคะ พอดี Pad Thai สอบเทื่อเดียวเพิ่นก็บอกว่ามันก็บ่ได้ถูกอิหยังเขาว่า มันก็บ่ได้ให้ดีดอก แต่ก็ให้ผ่านจั่งซี้แหมค่ะ <laughs> เขาก็ Pad Thai ก็เลยขับมาตลอดค่ะ เพราะว่ากับสามีกับ Pad Thai มีรถคนละคัน แต่ของ Pad Thai นี่เก่าๆค่ะ คันเก่าๆของซูซูกิจั่งซี้ค่ะ บ่ได้แพงนะคะ สมัยแต่ 10 กว่าปีที่แล้วนะ ซื้อมือสอง รวมทั้งหมดก็ประมาณ 7,000 กว่าฟรังนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้สิได้ซ้ำบ่บุ 200 <laughs> สิไปแลกไข่ขี้เกียจอยู่ เพิ่นก็เริ่มมีปัญหาแหน่แล้วค่ะ ข้อยขับแต่มอเตอร์ไซค์ โอ้ย มอเตอร์ไซค์ Pad Thai หนาวค่ะ อยู่นำบ่ได้ดอก ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ เพราะว่ามันเย็น ลูกชายกลางเพิ่นก็จะเฮ็ดค่ะ เฮ็ดสำหรับเด็กน้อย ไอ้ขับไอ้พวกไอ้ อยู่นี่เขาเอิ้นโมเพด ก็สิประมาณมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ มอเตอร์ไซค์ที่ว่าบ่เกินเท่าใด 50 หรือ 70 นี่ล่ะค่ะ Pad Thai จำบ่ได้ ของเด็กน้อยเนาะ แม่นค่ะ ซื้อกับผู้เฒ่า ซื้อต่อผู้เฒ่าค่ะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยแต่กี้เพิ่นก็หัวแต่ขับได้ประมาณ 5 ปี 6 ปีเนี่ยค่ะ พอดีเพิ่นก็บ่ได้ขับไปไส ซื้อแต่ของไปหาหมอจั่งซี้ค่ะ บัดนี้นางอายุ 95 ปี หมอเพิ่นบ่ให้สาย หมอเพิ่นเช็คสายตาให้ แล้วก็ไปอยู่ขนส่ง ขนส่งเพิ่นบ่ให้นางขับค่ะ บ่ให้นางขับแล้ว เพิ่นก็เลยอันนั้น เพิ่นก็เลยขายค่ะ 95 ปีพอดี บัดนี้นางคงสิบ่อยู่แล้วล่ะค่ะ นางคงจะไปแล้วล่ะ ไปเป็นนางฟ้าแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ มันถูกอยู่ค่ะ ของสามี Pad Thai ก็BM เพิ่น BMW รุ่นเก่าค่ะ ก็ยังใช้ได้ เครื่องเขาดีอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีปัญหาหยัง Pad Thai ก็คันสามีเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเมืองนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ มื้อยามใดเพิ่นบ่ได้ไปประชุมค่ะ เพิ่นก็จะติดรถ Pad Thai ไปนำ Pad Thai ก็จะไปส่งเพิ่น เพราะว่า Pad Thai ก็ต้องเลยเมืองที่เพิ่นเฮ็ดงานค่ะ ไปเรียนภาษาเนาะ มื้ออื่นก็คือกันค่ะ นางก็จะต้องติดรถไปนำ อังคาร เขาเอิ้นหยังว่า จันทร์ อังคาร พุธค่ะ ช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่จนถึงเที่ยงค่ะ Pad Thai ก็ต้องฟ้าวขับรถกลับมาบ้าน สามีข้อยซื้อ 600 แม่นติ อันนี้ก็ถือว่า มันรถสภาพโอเคอยู่ค่ะ แต่พอดี มันมาเก่านำ Pad Thai นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าลูกก็ขูดแหน่นู่นนี่นั่นเนาะก็มีแต่คนดื้อๆเนาะค่ะมีแต่ผู้ชายจั่งซี้ค่ะ เวลาเพิ่นขึ้นจั่งซี้เพิ่นก็เอาเสื้อกันหนาวเพิ่นมาลูบมาคลำมาขูดจั่งซี้ค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะ แต่มันบ่ได้ถนอมอิหยังดอกค่ะก็ แล้วก็นางก็บ่ได้มีอุบัติเหตุอิหยังก็แค่ มีรอยขูดนิดเดียวค่ะ ช่วงจอดรถเพราะว่ามันสามีเพิ่นเอา รั้วไม้เนาะมาไว้แล้วมันก็ยื่นออกมาก็เลยขูดน้อยเดียว แค่นั้นเองค่ะ Pad Thai บ่ได้มีอุบัติเหตุหยังเลย น้ำใสขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามา love ๆให้ไลก์นำเพิ่นแหน่พี่น้องฮอดแต่ว่างนี่แหละค่ะ ไปนั่ง มันบ่มีเวลานั่งกินอยู่ในร้านเบอร์เกอร์คิงค่ะ ก็เลยถือมาค่ะ ถือมานั่งกินอยู่ใต้ตารางบ้าน สามีเพิ่นเข้าบ้านล่ะ มืดตึ๊ดตือแล้วเพิ่นปิดไฟแล้วนางปิดไฟแล้ว ก็เลย มา มืดตึ๊ดตือค่ะอยู่นี่ พู้นอยู่ทางพู้นอยู่ทางยอดภูเขา นางปิดไฟทางล่าง Pad Thai อยู่ชั้นสองค่ะ นั่งชั้นล่างบ่ได้ยุงมัน สิหาม ก็เลยขึ้นมานั่ง อันนี้เขาเอิ้นอิหยังแนวนั่ง โหนหล่นซาแต่มันก็เก่าแล้วค่ะ รถผู้เฒ่าสภาพดีแม่นค่ะนางก็บ่ได้เป็นอุบัติเหตุหยังนะคะแล้วตอนที่ซื้อกับนางมานั่น นางก็ออกมามือแรกค่ะบ่ได้ต่อแต่ผู้ใดบัดนี้เพิ่นก็เลยประกาศขายค่ะ ประกาศส่วนตัวนี่ล่ะ สาวไทยขอบคุณหลายๆเด้อสาวอีท ขอบคุณนะคะนี่แหละเมิดมือเท่าค่ำค่ะบ่ได้ฮอดคลิปนะคะมื้อนี้ <laughs> บ่มีคลิปลง บ้านที่ผ่านนั่นก็บ่มีค่ะ <laughs> จักว่ายากหยังนะคะ ยากกับกองมรดก <laughs> มื้อหนึ่ง บ่ได้ไปทางไหนเลย นี่การบ้านเหลืออยู่สองข้อว่าสิบ่เฮ็ดดอกสิไปลอกนำหมู่เพราะว่ามันทั้งหมดมันสามหน้าเนาะ มันรู้สึกว่ามันปวดหัวมันบ่ได้โล่งค่ะ มันบ่ได้พักเนาะก็เลยวนไปวนมา เดี๋ยวก็ วัยรุ่นเพิ่นก็อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงค่ะเดี๋ยวก็ว่าร้อนเดี๋ยวก็ว่าเป็นอิหยังเขาเอิ้น แพ้เกสรดอกไม้ค่ะหูดังตันนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าปวดหัว แม่ก็แล่นหายาให้พี่น้อง จอดให้นะคะ เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ เนี่ยไม่นาน เอาสัก 20 นาทีก็พอ ขอบคุณนะคะที่แวะมา มีน้ำใจมาจอดให้เด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ให้ได้ส่งงานนำเพิ่นนะพี่น้อง บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วติ <laughs> บ่ได้ยุ่งเลยนะ โอ้ย แต่แม่นมันคักอีหลี ยิ่งกว่าคนเฮ็ดงานพี่น้อง วันเสาร์ เนี่ย พรุ่งนี้ก็จะมีนะคะ ตอนเย็นอีกของลูกชายคนเล็กอีก รับส่งนางไปอันเรียนสปอร์ต ก็มีอยู่ผู้เดียว แต่ก็จะยากแน่เสาร์อาทิตย์เฮ็ดกับข้าวหลายพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ผู้ชายเนาะ มันก็เมื่อย คุณประสงค์ขอบคุณนะคะ ป๊าด ขอบคุณหลายๆเด้อ บ่นอนบ่ค่ะ หรือว่าไปเฮ็ดงาน ไปขายของละติ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามากดเลิฟให้ Pad Thai ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ สาวไทยไกลบ้านนำเด้อ คือการบ่ได้ขึ้นแม่นค่ะ นี่แหละ เพิ่นก็เลยบ่มีลมบนให้อยู่นี่ อุตส่าห์มายืนอันหนาวให้เบิ่งอีเกิ่งสีเลือดอยู่นี่ เป็นเลือดบ่ล่ะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขายของค่ะพี่ Pad Thai ตามสบายเลยนะคะ เข้ามากดเลิฟให้ก็ดีใจแล้วค่ะ ว่าจะไลฟ์สัก 20 นาทีได้ จะ 14 นาทีแล้วค่ะ รบกวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ไม่อยากรบกวนหรอกค่ะ แต่มันไม่มีคลิป <laughs> มันไม่มีคลิป ไอ้บ้าน มีสองบ้านก็ดีอยู่นะ แต่มันไม่มีคลิปลง วันที่ 23 นี่ก็จะไปทำอาหารเย็นนะคะ เพิ่นว่า 70 คนค่ะ เพิ่นทำอาหารอย่างเดียว 70 คนเนาะ Pad Thai ก็จะไปเฮ็ดให้เขานะคะ ไม่ไกลหรอกค่ะ เนี่ยนะ อีกอัน ประมาณขับรถประมาณ คันมันบ่ติดก็ 20 นาทีค่ะ Pad Thai สิไปเฮ็ดให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นมีอันอาหารนานาชาตินำเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นแต่ของเฮาบอก ประเทศอิหร่านอีหยังซี้นะ พอดี Pad Thai ได้ เพิ่นสั่ง 70 คนค่ะ โอ้ย ยายศรี ขอบคุณหลายๆเด้อ วันเพ็ญสตอรี่ โอ้ย ใส่ละยายศรี เจ้าอยู่ไส ข้อยสิใส่ประแจให้เจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ วันที่ 23 เด้อค่ะ นั่นก็คือจะคงจะบ่ได้นะ เพราะว่า Pad Thai เฮ็ดนำ แล้วก็ตักให้เพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่น มันทั้งหมดมัน 100 กว่าท่านนะคะ แต่เพิ่นก็กินอาหารชาติอื่นด้วยเนาะ แต่พอดี Pad Thai เสนอเมนูผัดเปรี้ยวหวานไปนะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ เพิ่นให้อัน 13 ฟรังก์ค่ะ 70 ค่ะ บ่ได้อันนั้นดอก ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีพนักงานล้างถ้วยล้างชามอิหยังให้ เพิ่นเก็บให้ Pad Thai มีหน้าที่เฮ็ดแล้วก็ตักนะคะ ตักแล้วก็ใส่ เพิ่นให้ Pad Thai 13 70 เพราะว่าเพิ่นก็หัก เนาะ หักของ แต่คนเฒ่าเพิ่นกินบ่หลายดอกพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เพิ่นก็หักเนาะ เพิ่นก็ต้องคิดค่าสถานที่เพิ่นนะคะ หัวหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นบ่คิดแพงดอกค่ะ หัวหนึ่งเพิ่นเอาแค่ฟรัง 30 ค่ะ ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะขายเมนู 15 เนาะ เพิ่นก็มีหลายชาติอยู่ค่ะ เพิ่นก็จะประมาณนั้น เพราะว่ามีคนเฒ่า Pad Thai ก็เลยเสนอแค่ผัดเปรี้ยวหวานเนาะ บ่ต้องเมื่อยเฮานำ เพิ่นก็เลยมีคน เพิ่นมีลูกค้าประจำเพิ่นอยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็เลย วงเล็บมาประมาณเท่านี้เด้อ ของเธอ ว่าซั่นว่า 60 ถึง 70 ท่าน เพิ่นว่า โอ้ย สิมาดีใจแท้ ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายแล้ว ก็หั่นแต่ผักไปนะคะ เพราะว่าเฮาหุงข้าว เฮาก็ค่อยเอาไปสามหม้อเนาะ ก็ไปทยอยหุงเอาค่ะ บ่ได้เป็นหยัง 70 ท่าน เฮาก็เอาข้าวไป 5 โล 5 โลกว่าๆค่ะ ประมาณนั้น เพิ่นบ่กินหมดดอก เพิ่นกินน้อยๆค่ะ ผู้เฒ่า มีแต่ว่า โอ้ย เอาลงอีก เอาลงอีก บัดนี้ Pad Thai ก็เป็นคนมือหนัก แต่คันเป็นผู้ชายเนาะ Pad Thai ก็จะถามเพิ่นอยู่ว่า เธอหิวแฮงบ่ โอ้ย ฉันหิวคักเลย Pad Thai ก็ให้ค่ะ เพราะว่ามันก็ต้อง balance กันเนาะพี่น้องเนาะ คนกินหน่อย คนกินหลายเนาะ ให้เพิ่นอิ่ม อันลางเทื่ออันเพิ่นกินบ่นั่น เพิ่นมาขออันข้าวขอหยังซี้ Pad Thai ก็ให้เด้ค่ะ Pad Thai บ่ได้ซีเรียสเด้พี่น้อง เพิ่นอิ่มเฮามีความสุข ทำบุญไปนำ เพราะว่ามีแต่ฝรั่งค่ะ Pad Thai บ่ได้ขายให้คนไทย ขายให้แต่ฝรั่ง แต่เพิ่นเป็นเกี่ยวกับไอ้นั่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ใกล้สิได้ลงแล้วเด้อค่ะเด้อ อีก 2 นาทีกว่าๆก็ลงละ จะเอางานแค่ 20 นาที ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ สาวไทยไกลบ้านคุณประสงค์นะคะ โอ้ย เฮาบ่ได้เจอกันเดินแล้วเด้ แล้ว Pad Thai ว่างสิไปเบิ่งคลิปให้เด้อ Pad Thai มื้ออื่นไปเรียนหนังสือค่ะ ตื่นเช้านี่ โอ้ย แทบสิบ่ได้เว้นเลย คันไปทักทายรวม ก็คือจอดไว้บ่มีเวลา เพราะว่าเฮาก็ต้องอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้องขับรถไปเรียนอีกเมืองหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ บ่ได้อยู่หม่องนี้เนาะ บ่ได้เรียนหม่องนี้ ก็ไปเทสามีลงในเมือง <laughs> Pad Thai ก็ไปตัว <laughs> แม่นอยู่ <laughs> แม่น แม่นค่ะ ไปนอนพร้อมกัน เออ เดี๋ยวสิไปนอนอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะ ปวดหัวค่ะ ยายชิมมื้อนี้ Pad Thai เดี๋ยวเพิ่นก็ฮ้อน เดี๋ยวเพิ่นก็ มีลมค่ะ แล้วก็มันนี่ก็ลมว่อยๆ มันก็เลยรู้สึกเข้าใจกันนั่นแหละ ขอบคุณหลายๆ แบบเฮาต้องฟ้าวอาบน้ำนะคะ มันมีหลายเครื่อง แต่เครื่องทางล่างเฮาก็บ่ได้แล่นลงเนาะพี่น้อง แต่มันอยู่นำมือเฮาเนี่ยมันมีแค่สองเครื่องค่ะ มีแต่โทรศัพท์จั่งซี้นะ แล้วบัดนี้เฮาไปเรียนหนังสือเฮาก็ต้องชาร์จแบตเด้อพี่น้อง จะเอาออกมาแล่นจิ้ม เฮาอาบน้ำก็บ่ได้นะคะ เฮาต้องชาร์จไว้นะคะ จอดไว้ เฮาอาบน้ำเสร็จแล้วเฮาก็นะคะ ค่อยไปทักทายอิหยังซี้นะ เพราะว่าเฮาจะต้องมีอันแบตไปนำเด้ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าใจภาษาเพิ่นเบิดเนาะ อันเฮาก็ต้องแปลนะคะ แปลเอา ค่ะ แต่ทักทายหมู่ โอ้ย แม่นค่ะ บ่ทันแท้ๆ แล้ว มันบ่ได้เด้ วันอังคารก็สิไปอีก วันอังคารนี่จะเลิกเร็ว แต่เฮาก็ต้องฟ้าวกลับมาเฮ็ดกับข้าวให้ชายหล้าเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์นี่นางมีอันปิงปองค่ะ เรียนยามบ่าย ก็สิมีเวลาพุ้นล่ะ วันอังคารยามแลงเนี่ยค่ะ ยามบ่ายค่อยจะดูดฝุ่นแล้วก็ฟ้าวนะ จิ้ม เอามาสามสี่เครื่องพี่น้อง เอาแต่ตัวที่มันจิ้มง่ายๆ นะคะ เอาขึ้นมาค่ะ เป็นแล็ปท็อป เป็นอิหยังซี้ ป้าไทบ่อยาก ค่อยอยากเอาขึ้น เพราะว่ามันจิ้ม ลางเทื่อมันก็เบิ้ลจั่งซี้นะ เฮาบ่ได้มีเวลาคำนวณเนาะ ขอบคุณมากมายเด้อค่ะเด้อ ที่แวะเข้ามาให้กำลังแรงใจกันเนาะ บัดนี้ก็สิขอตัวลงแล้วเด้ บัดนี้มันสิฮอดแล้วเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะคะ บ๊ายบายเด้อ บัดนี้เด้อ ได้เวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ยายฉิม ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมาย ใส่ละยายฉิมหม่องใดล่ะลง โอ้ยเนาะ